สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ลและรายการเม่าใหม่เจออะไร สำหรับวันนี้ก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสามารถดูได้ทั้งผู้ที่เป็นนักลงทุนและผู้ที่อาจจะยังไม่เคยลงทุนมาก่อนค่ะ แต่พอเราได้ยินว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบเป็นเรื่องซีเรียสดูแล้วเครียดมีตัวเลขเยอะๆเต็มไปหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ ขอบอกว่าหนังที่เลือกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นหนังที่ดูสนุกลุ้นระทึกไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเปิดโลกทัศน์ในการลงทุนของเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะคะ คือวันนี้ใส่ชุดมาเพราะว่าเพิ่งไปดู แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกมาไง อ่ะ เข้าเรื่อง take สองค่ะ เอาใหม่ เรื่องแรกก็คือ Wall Street ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ เรียกว่าผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ชั้นครูในเรื่องการลงทุนเลยค่ะ แสดงนำด้วย ไมเคิล ดักลาส นะคะ รับบทเป็น Gordon Gekko ค่ะ เจ้าพ่อตลาดหุ้น และเขาก็จะมีวลียอดฮิตของตัวเองนะคะ Greed is good นั่นคือยิ่งโลภสิยิ่งดี และอีกคนนึงก็คือนักแสดงหนุ่มที่ชื่อว่า ชาลี ชีน นะคะ รับบทเป็น Bud Fox เป็นโบรกเกอร์หนุ่มไฟแรงนะคะ ที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็มาเสนอข้อมูลวงในเพื่อที่จะได้ทำงานใกล้ชิดกับคุณเกโก้นั่นเองนะคะ จนทำให้เขาได้เป็นผู้ดูแลพอร์ตหุ้นของ Gordon Gekko ค่ะ แต่หารู้ไหมว่าในขณะเดียวกันเขาก็ถูกเจ้าพ่อตลาดหุ้นเนี่ยหลอกใช้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตลอดทั้งเรื่องเราก็จะได้เห็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างตัวละครแล้วก็การเทรดหุ้นที่ลุ้นระทึกมากๆเลยค่ะ ไม่พอนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีภาคต่อด้วยนะคะ ซึ่งห่างกันพอสมควรเลยค่ะ เพราะเพิ่งออกมาในปี สองพันสิบ นั่นเอง โดยเขาใช้ชื่อตอนว่า Wall Street Money Never Sleeps โดยเหตุการณ์ในภาคที่สองก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่คุณเกโก้ได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกนะคะ แล้วเขาก็เจอกับหนุ่มน้อยอีกคนหนึ่งนะคะ เจค มัวร์ ซึ่งรับบทโดย เชีย ลาเบิฟ จาก Transformer นั่นเอง จากนั้นก็เริ่มต้นที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่องต่อมานะคะ Wolf of Wall Street ค่ะ ในปี สอง พันสิบสาม ค่ะ ชื่อจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าคนละเรื่องกันเลยนะคะ หนังเรื่องนี้ได้รับการเข้าชิงออสการ์ถึง ห้า รางวัลด้วยกันค่ะ แล้วก็กำกับโดยมาร์ติน สกอร์เซซีนะคะ ผู้โด่งดังจาก Taxi Driver Shutter Island พระเอกของเรื่องนี้ก็รับบทโดย Leonardo DiCaprio โดยหนังจะเป็นเรื่องราวของ Jordan Belfort เป็นโบรกเกอร์หนุ่มที่ประสบความสำเร็จมหาศาลในตลาด Wall Street แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มากๆเลยจนกระทั่งไปพัวพันกับอบายมุขแล้วก็ถูกแบนจากตลาดหุ้นในที่สุดค่ะ และเรื่องนี้ถึงแม้หนังจะยาวนะคะ แต่ขอบอกว่าอาจจะถูกใจหนุ่มๆหลายๆคนนะคะ จะถูกใจด้วยเรื่องอะไรก็ลองไปดูนะคะ เรื่องที่สามนะคะ เป็นเรื่องที่คลาสสิกแล้วก็โด่งดังมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องได้ยินชื่อนี้ค่ะ เรื่อง The Big Short นั่นเองนะคะ ซึ่งออกมาในปี สองพันสิบห้า ค่ะ โดยเรื่องนี้ก็น่าจะถูกใจผู้ที่ชอบลงทุนในอนุพันธ์และอสังหาริมทรัพย์นะคะ หนังจะพาเราย้อนไปในเหตุการณ์ช่วงวิกฤตการเงินสหรัฐช่วงปี สองพันเจ็ด และ สองพันแปด นะคะ วิกฤตนี้เป็นเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ บ้างก็เรียกวิกฤตซับไพรม์นะคะ หรือคนไทยอาจจะรู้จักกันในชื่อวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะหนังจะเล่าเรื่องผ่านตัวแสดงนำสี่คนค่ะ ซึ่งนักแสดงทั้งสี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คริสเตียนเบล สตีฟ คาร์เรล ไรอัน กอสลิง และแบรด พิตต์ ซึ่งทั้งสี่คนก็จะขับเคี่ยวบทบาทกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ The Founder ในปี สองพันสิบหก ค่ะ โดยเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจฟาสต์ฟู้ด McDonald's ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนรู้จัก McDonald's โดยหนังเรื่องนี้จะพาให้เราได้เห็นต้นกำเนิดตั้งแต่สองพี่น้องคุณแม็กและดิกได้ร่วมกันก่อตั้งร้านนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีตัวละครอีกคนนึงชื่อว่า Ray Kroc ซึ่งเป็นเซลแมนผู้เล็งเห็นโอกาสทำกำไรจากธุรกิจนี้นะคะ เข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ ใครที่อยากรู้จุดเริ่มต้นของธุรกิจ McDonald's ก็ลองไปดูหนังเรื่องนี้ได้ค่ะ เรื่องที่ ห้า ค่ะ Margin Call ปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด โดยเรื่องราวก็เป็นเกี่ยวกับบริษัทการเงินแห่งหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้ แล้วก็ต้องปรับโครงสร้างลดพนักงานลงค่ะ และผู้ที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยก็คือ เอริก เดล หัวหน้าทีมบริหารความเสี่ยงของบริษัทนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้มอบหมายให้ปีเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นลูกน้องในทีมเนี่ยทำภารกิจอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งภารกิจนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่คนในองค์กรจะต้องเผชิญค่ะ เรื่องที่ หก นะคะ Equity ค่ะ ปี สองพันสิบหก นักแสดงนำหญิงของเรื่องนี้นะคะ รับบทโดย Anna Gunn ผู้โด่งดังจากซีรีส์ Breaking Bad นั่นเองค่ะ โดยเธอรับบทเป็น Naomi Bishop นะคะ ที่ปรึกษาทางการเงินอาวุโสผู้มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ แต่ว่าเธอถูกโจมตีด้วยข่าวอื้อฉาวทางการเงิน ซึ่งเธอจะแก้ไขปัญหาและเอาตัวรอดจากเรื่องอื้อฉาวนี้อย่างไร ก็ลองติดตามกันดูในภาพยนตร์ได้เลยค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ The Billionaire Boys Club นะคะ จากปี สอง พันสิบแปด ค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ บ้านรวยที่รวมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้สร้างโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้ตัวเองรวยขึ้นไปอีก แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าเกิดปัญหาขึ้นกับโปรเจกต์นั้นนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เกี่ยวกับการเงินการลงทุนที่เพิร์ทเลือกมานำเสนอต่อเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ใครเคยดูเรื่องไหนชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะเพราะว่าการดูหนังก็อาจจะเปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองอะไรบางอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเกี่ยวกับการลงทุนได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero นะคะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถโอนมาได้ตามบัญชี Donate ที่ description ของคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย